ทุกทุกคนค่ะและสำหรับในช่วงนี้ค่ะมารียังคงอยู่กันภายในงานของ Big Motor Sale ค่ะและตอนนี้มาอยู่กันที่บูธของ YAMAHA สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมาลี
สวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยขออนุญาตให้แนะนำตัวให้กับชาว banmuangonline ได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อทรงเผ่าคงธนาคมธนกิจครับ อยู่ฝ่ายขาย YAMAHA นะครับ
อืมค่ะซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนมายืนอยู่กันตรงด้านนี้มีหลากหลายเฉดสีมากๆนี่คือรุ่นอะไรคะเนี่ย
เราเข้ามาที่ตัวแรกนะครับ
ค่ะ
พี จี วัน ตัวใหม่ล่าสุดเรา
อา
จริงๆเพิ่งส่งถึง dealer เราเมื่อสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเองครับ
ว้าว
ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระบบเบรกต่างๆ option ต่างๆเต็มที่ครับ มี เอ บี เอส ให้กับกับลูกค้า
อืม
เป็นทางเลือกใหม่ๆให้กับลูกค้าที่ใช้รถเกียร์ธรรมดาครับ
ค่ะ
วันนี้สนใจก็มีโปรโมชั่น สี่พัน กว่าบาทสำหรับชุดแต่งให้กับทุกท่านนะ
ว้าว โอ้โฮอันนี้คือเป็นโพรโมชันของภายในงานใช่ไหมคะ
ภายในงานนี้เท่านั้นนะครับมาได้เลยนะครับ
อา ก็คือถ้าเกิดหลังจากงานนี้ไปไม่แน่
ก็ก็ผมไม่อยากให้เร่งมาวันนี้เลยดีกว่า
<laughs>
นะครับได้แน่ๆใช่
เพราะว่าถ้าเกิดมาก่อนจองก่อนก็ได้รถขับไปก่อน
วันนี้ ติด top สิบ ของการขายของ YAMAHA อยู่แล้วนะครับ
ว้าว
รีบนิดหนึ่ง มีสี่สีให้เลือกนะครับนั่นนี้
ค่ะ
นะครับ
นี่เลยเห็นมีเป็นแบบโทนสีแดง
มีสี่สี นี่ครับ
สีเทาอาสีฟ้าแบบนี้นะคะ
สีเทา นี่ครับ สีน้ำตาลครับ สี่สี
นี่สวยงามมากๆทุกคันนะคะ
พร้อมชุดแต่ง
แล้วถ้าเกิดเป็นมารีขับล่ะคะสีไหนถึงจะเหมาะไหมคะ
ผมว่าสีนี้ก็สวยนะครับเหมาะกับ
จริงเหรอตัดกับสีชุดไปเลยใช่ไหมคะแน่
ความทันสมัยใช่ใช่
<laughs> นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นรุ่นแรกเนาะเผื่อใครที่บอกว่าสนใจนะคะก็สามารถมาดูกันได้อืมมีโปรโมชั่นพิเศษให้
สนใจ โปรโมชั่นพิเศษสุด ขออนุญาต แนะนำต่อไป
ได้เลยค่ะรุ่นนี้นี่เลย
ทางนี้ อันนี้เหมาะกับคุณมารีเช่นกันนะครับ
จริงเหรอคะอาอันนี้
ก็เปลี่ยนสไตล์การขี่หน่อย
ค่ะ
อันนี้เป็น automatic
อะฮะ
นะครับ ราคาประหยัดของเรานะครับ
ค่ะ
ห้าหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
ว้าว
วันนี้มาพร้อมชุดแต่งให้กับลูกค้าที่สนใจเนาะ
อืม ค่ะ
มีหลากหลายสีไปหมดเลยครับ
อา
เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี
ค่ะแบบนี้เหมาะกับหนูใช่ไหมคะ
เหมาะมาก เหมาะมากขี่ง่าย
นี
ไม่ต้องสับเกียร์แล้วครับ
่ อาขับขี่ได้ง่ายๆได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่ารุ่นนี้ก็มีเป็นราคาโปรโมชันมาให้เนาะ
ขี่ง่ายขี่ง่าย มีโปรโมชั่นห้าหมื่นเก้าร้อย
สำหรับภายในงานอานะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูกันได้แต่จริงๆเนี่ยจะบอกว่าเราไม่ได้มีแค่สองรุ่นนี้เท่านั้น
บาท ใช่ มาได้เลย โอ้โห
มีอีกเยอะมาก
อันนี้นะครับ ก็ top hit ของเราครับแกรนด์ฟิโนไฮบริด
<laughs> ค่ะ อา
ก็สนใจมาดูที่บูธ YAMAHA ได้เลยครับ เราเปิดตั้งแต่เช้าจนถึงเกือบสองทุ่มครับ
อืม
ทุกวัน
ค่ะ อะฮะ
มาได้เลย พร้อมโปรโมชั่นต่างๆ
อา
แล้วมีน้องๆ ทีมขายที่พร้อมเงื่อนไขการขายต่างๆ
อืม
ดูแลลูกค้าอย่างดีครับ
อาพี่ๆที่ปรึกษาทางด้านการขายนะคะพร้อมที่จะดูแลทุกๆท่านอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมแวะเวียนกันมาได้ชอบรุ่นไหนแบบไหนคุณเป็นสไตล์ไหนเลือกได
มาได้เลย ใช่ มาได้เลย
้เพราะว่าเรามีหลากหลายรุ่นมากๆนะคะก็เริ่มกันตั้งแต่วันนี้วันแรกเนาะไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนั่นเองก็อย่าลืมมาเจอกันได้ที่บูธของ YAMAHA
โอเค ยามาฮ่า
นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับในวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะสำหรับหนูมารีเหมาะกับรุ่นนี้ใช่ไหมคะนี่เลยเดี๋ยวจะไปซิ่งต่อ <laughs> เออ